สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 675 นะครับมีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย add ไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องรายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIM2 ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ ผมยังไลฟ์นอกสถานที่อยู่นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหรือภาพอาจไม่ค่อยชัดแต่ก็ อีกวันเดียวนะครับเดี๋ยวจะกลับไปไลฟ์ที่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ไลฟ์นอกสถานที่อยู่นะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่673เลยนะครับ นี่นะครับ ภาพไม่ชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะครับมีคราบกุนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขา ใช้ได้นะปึกปักดีนะครับนี่ รายการที่1นะครับเป็นรายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็สะอาดตาดีนะครับนี่ ด้านหลังเขาจะมียันอะไรสักอย่างผมไม่เข้าใจว่าเป็นที่ไหนเป็นเกจินะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่นะครับภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ รายการที่2นะครับรายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพเนื้อหาพิมพ์ทรงก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับนี่ ภาพอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระ ไพลีพินาศนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ ผมดูว่าเป็นไพลีนะแต่กรอบเขาก็ค่อนข้างจะ มัวมากนะครับวัดบวรนิเวศนะครับปี36นะครับพระญาณสังวรนะครับ ปี36นะครับนี่ไพลีพินาศนะครับ ต้องขออภัยจริงๆกับภาพตัวผมเองยังดู อึดอัดเลยนะครับเพราะมัน ไม่ชัดนะครับ รายการที่5ครับรายการที่5นะ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขาจัดจ้านดีนะครับเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6 เป็นรูปถ่ายนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงก็ เป็นรูปนะครับแบบมีหมึกเขียนแบบนี้นะครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระพิมพ์สายวัด นุ่นนะครับ คล้ายวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อออกคุกลักคุกลักหรือว่าเนื้อ ผงยางนะครับหลังจานแบบนี้นะครับเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นพิมพ์พระคงนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงออกดำนะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระนะครับมเหสวนนะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับสองหน้าแบบนี้เนื้อชินนะครับเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นตลับสีผึ้งนะครับตลับสีผึ้งแต่เขาวางไว้หน้ารถแล้วละลายแบบนี้นะครับด้านหลังตลับสีผึ้งจะเขียนว่าพรพรหมนะครับพรพรหมก็รู้สึกเขาจะเรียกกันเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับแต่สภาพก็ชำรุดนะครับเขาวางแล้ว โดนความร้อนละลายนะครับแต่สีผึ้งยังอยู่ครบนะครับพลาสติกละลายเฉยนะครับรายการที่10รายการที่11เป็นเหรียญฝาบาทนะครับเป็นเหรียญฝาบาทชินราชใหม่นะครับ ใหม่ครับแต่สวยคมชัดแต่อันนี้ไปออกที่ เมืองนอกนะครับไปออกที่สหรัฐอเมริกานะครับเขียนว่าที่ระลึกในงานสมโภช พระประธานวัดเชอรี่นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับในปี38นะครับแต่ผมเห็นว่าเหรียญก็สวยดีนะครับนี่ ไปออกที่นู่นเลยไกลเลยนะครับนี่ มาไกลนะครับรายการที่11รายการที่12เป็นพระนางพญาแบบนี้นะครับเนื้อดินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงถ้าเกิดมียันหลังเขาก็จะเล่นกันเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับไม่ทราบที่ดีกว่านะครับไม่ทราบที่นะรายการที่12รายการที่13ครับแพ็คซีลพลาสติกมาอย่างนี้นะครับเขากลัวเป็นพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ สภาพก็ผ่านการใช้นะครับออกเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นล็อกเก็ตกลมนะครับเป็นล็อกเก็ตกลมกรมหลวงชุมพรนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับด้านหลังไม่มีอะไรแปะนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15ก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรเนื้อโลหะทองเหลืองสองหน้านะครับอย่างนี้นะครับ เป็นรายการที่15นะครับรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทอง ผมดูว่าเป็นทองเหลืองนะครับฝาบาทนะครับเขียนว่า หลวงพ่อธรรมคุณนะครับ เป็นพระพุทธนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับปี16นะครับ วัด เดี๋ยวผมอ่านอีกทีนะครับตาผมไม่ดีนะครับ วัดอเนกดิษฐารามนะครับปี16นะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ผมดูว่าเป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับฝาบาทกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญสวยๆเลยนะครับ รายการที่16นะครับรายการที่17เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับเป็นเหรียญยืนนะครับ นี่นะครับพระครูจำหลัดนะครับ เป็นเหรียญยืนแบบนี้นะครับนี่ ของสระบุรีนะครับหลังเสือเสาห้านะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นล็อกเก็ตแต่เป็นแหนบนะครับนี่นะครับ เขียนด้านหน้าว่า พระครูสินวราภรณ์นะครับอาจารย์หมึกนะครับเขียนว่าอาจารย์หมึกนะครับวงเล็บอย่างนั้นนะครับเป็นล็อกเก็ตสวยๆนะครับทำรูปแบบสวยงามดีนะครับเป็นสเตนเลสนะครับล็อกเก็ตสเตนเลสเป็นแหนบนะครับนี่ เหน็บกระเป๋าได้เลยนะครับเป็นรายการที่18นะครับ อาจารย์หมึกนะครับอาจารย์หมึก รายการที่19เป็นพระปิดตาขนาดเล็กนะครับ พอๆกับพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับแต่เนื้อค่อนข้างเก่านะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะครับเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ปี43นะครับสวยๆเลยนะครับวัดบางกระจะนะครับหลวงพ่อขาววัดบางกระจะนะครับแต่เห็นว่าเป็นเหรียญสวยปีใหม่แต่สวยมากเลยนะครับ หลวงพ่อขาววัดบางกระจะนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับรายการที่20นะครับรายการที่21เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ปี09นะครับเนื้อ ค่อนข้างดีนะครับสภาพไม่ได้ผ่านการใช้นะครับแต่เก็บไม่ดีนะครับรายการที่21รายการที่22ก็เป็นเหรียญนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่นินนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่นินนะครับ โคราชนะครับนครราชสีมานะครับเป็นเหรียญลูกไผ่นะครับนี่ ทองแดงดำๆนะรายการที่22รายการที่23เป็นเหรียญทองแดงกลมนะครับเป็นเหรียญทองแดงร5นะครับต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดเป็นเหรียญกลมแบบนี้สวยๆด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะครับ90 ปีโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชานะครับปี35นะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับนี่ออกที่ศรีราชานะครับรายการที่23นะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ24 25 26เป็นรายการองค์ละ300 บาทเป็นรายการพิเศษนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อเรซินนะครับ ขนาดบูชานะครับนี่ หน้าตักนะครับอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วกว่าหรือว่านิ้วเศษๆนะครับไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับนี่ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับเป็นเรซินหล่อ สวยๆเป็นสีเขียวนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สภาพดีนะครับ ตรงคอไม่มีซ่อมไม่มีอะไรนะครับแต่มีหยักใยเกาะเยอะมาเลยนะครับนี่ ดูว่าไม่มีซ่อมไม่มีอะไรนะครับไม่มีซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อเรซินนะครับ แต่คอดู เหมือนคอเขาจะเหมือนมีซ่อมๆมานะครับตรงนี้นะ ผมตีว่าเป็นซ่อมแล้วกันนะครับมันมองไม่ชัดแต่ว่า เหมือนจะมีนะครับ บอกไว้เฉยๆบอกกันตรงๆนะครับผมดูว่ามันมีพิรุธนิดๆนะครับคอนะครับนี่ แต่เผื่อท่านใดชอบก็300 บาทนะครับรายการที่24รายการที่25เป็นสังกระจายนะครับเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับองค์ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ นี่ก็300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่25นะครับสูง3 นิ้วนะครับกว้าง2 นิ้วนะครับ นี่นะครับเป็นสังกระจายขนาดบูชานะครับค่อยคงจะลำบากนิดนึงนะครับเป็นรายการที่25นะครับ300 บาทครับ รายการที่26เป็นหลวงพ่อโตบางพีนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับขนาดผมว่าเขาเอาไว้ห้อยหน้ารถนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ คล้ายๆ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญสองหน้าผมก็ไม่ทราบนะครับแล้วเขา ไปเคลือบเป็นวิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับคล้ายๆเคลือบวิทยาศาสตร์นะครับในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีคู่ห้อยแบบนี้มีกระดิ่งแบบนี้น่าจะห้อยหน้ารถนะครับ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ ทั้งกรอบนะครับ2 นิ้วครึ่งนะครับกว้างนะครับนิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับหลวงพ่อโตนะครับบางพีสมุทรปราการนะครับ รายการที่26ครบนะครับ26รายการ1ถึง23องค์ละ200 บาท24 25 26องค์ละ300 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางหมดทั้งหมดนะครับนี่เป็นรายการของสะสมนะครับ ผมดูว่าเขาเป็นหินนะครับแต่หิน เป็นหินอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ ขนาดแบบ เลื่อนได้ใส่ข้อมือได้นะครับ นี่เอาที่200 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ มีเชือกสีแดงนะครับ เป็นหินขนาดใส่ข้อมือนะครับ ครบนะครับ26 รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดภาพไม่ค่อยชัดหรือว่า เสียงอาจจะไม่ค่อยนี่ผมยังไลฟ์นอกสถานที่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับ